หลวงพ่อเดิมพุทธสโร เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงอย่างมากในอดีต ซึ่งหลายคนรู้จักกันดีว่า ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสแห่งวัดหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ด้วยความเมตตาและเรืองวิทยาคมของท่านทำให้กล่าวกันว่า ท่านคือเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์ ท่านมีลูกศิษย์อยู่มากมาย และเป็นที่รู้จักหลายรูป เช่น หลวงพ่อกวยชุตินทโร แห่งวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท หลวงพ่อจรัญทิตาธรรมโม แห่งวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีเป็นต้น ผมได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวที่วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อเข้าชมพิพิธภัณฑ์ และศึกษาเรื่องราวของหลวงพ่อเดิม โดยมีอาจารย์เอ็มออนคำนวณวิทย์ และไกด์เยาวชนให้คำแนะนำครับ จึงได้ทราบว่าท่านเป็นที่เคารพรักของชาวหนองโพอย่างมาก แม้ว่าท่านจะมรณภาพไปนานหลายสิบปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2494 ความศรัทธานี้ได้สืบทอดมาสู่รุ่นต่อรุ่นจนถึงปัจจุบันอย่างไม่เสื่อมคลาย หลวงพ่อเดิมเป็นพระที่สมถะมักน้อย แม้จะมีลาภสักการะเข้ามามาก แต่ท่านก็ไม่เคยยินดีในลาภสักการะนั้น มีครั้งหนึ่ง ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์แต่ท่านไม่ได้เดินทางไปรับพัดยศ จนลูกศิษย์ต้องเดินทางไปรับพัดยศกลับมาวัดกันเอง ความเมตตาของท่านยิ่งเป็นการเพาะบ่มความศรัทธาให้มีความมั่นคง จนก่อเกิดพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมพุทธสโร สร้างด้วยความศรัทธาของชาวหนองโพ เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลของหลวงพ่อเดิม จากคนเก่าแก่ไม่ให้ถูกหลงลืมไป ความโดดเด่นของพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมก็คือ มีข้อมูลที่สมบูรณ์ เพราะได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดี มีทั้งภาพเก่า เครื่องใช้ต่างๆ ของหลวงพ่อเดิม วัตถุมงคลที่ท่านสร้าง พระคัมภีร์